สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาตัดกล้วยหอมทอง อันพี่น้องเบิงเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิง กล้วยหอมทองก็น่าสิได้พอตัดและล่ะ สมควรแก่เวลาแล้ว โอ้หน่วยบักใหญ่เลย เดี๋ยวจะได้ทำการ ปลูกมาได้สองปีแล้วละหัวก็ได้กิน ก็ขยายออกไปปลูกได้หลายเหงาหลายกออยู่จ้าเบิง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 เอาจะเริ่ม ก่อนสิเริ่มตัดเขาก็ต้อง แกะเชือก ที่มัดค้ำหลักไว้ ก็สิได้แกะออกก่อนมันสิได้ลงง่ายๆค่ะสั่นเอาลงบ่ได้ เนี่ยเสือก มันต้องมีไม้ค้ำยันไว้นำค่ะสั่นล่ม บ่ได้กินดอกจ้า เดี๋ยวจะ แกะเสือกออกก่อน กล้วยหอมทองนี่ถ้าว่ามีไม้ค้ำนี่คือ มันสิบ่ได้กินเพราะว่ามันหัก มันสิหักอยู่ข้อพุ่นล่ะในช่วงนี้เพราะว่าเฮาเอามาค้ำแล้ว มันก็เลยอยู่ได้กินเฮ็ดจังไดก็บ่ล้มไม้ตั้งสองสามอัน ต่อไปก็จะเริ่มตัดแล้ว